เกียรติคุณรางวัลด้านการอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น พุทธศักราช 2554 ซึ่งสมาคมสถาปนิกสยาม มอบให้วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ในประเภทปูชนียสถาน และวัดวาอารามนั้น ให้เหตุผลของการพิจารณาไว้ว่า วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นตัวแทนของงานศิลปะสถาปัตยกรรม หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือสยามประยุกต์ ซึ่งเน้นความหนักแน่น มีเหลี่ยม มีน้ำหนัก พร้อมทั้งลวดลายไทย สิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนคือ พระอุโบสถ และหมู่กุฏิ ซึ่งเตรียมการรองรับการบริหารจัดการไว้เป็นอย่างดี และคุณค่าทางสถาปัตยกรรมอื่น ๆ ที่โดดเด่น ได้แก่ หลวงพ่อทองคำ ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวไทยและชาวต่างชาติ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน